สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสูตรชงกาแฟนะคะ เป็นสูตรของเนสกาแฟนะคะ รสเข้มกลมกล่อมกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ มีเนสกาแฟเรดคัพนะคะ เราใช้เป็นกล่องสีแดง หรือใครสะดวกใช้เป็นแบบถุงก็ได้นะคะ ครีมเทียมดิมมี่สีฟ้า นมข้นหวานตรามะลิ นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น และน้ำร้อนนิดหน่อยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย เรามาเริ่มจากตวงกาแฟเรดคัพกันนะคะ ใช้หนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมครีมเทียมลงไป สอง ช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาพอดี อีกหนึ่งช้อนชาตักพูนๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำร้อนไปที่ แปดสิบมิลลิลิตร น้ำร้อนขอแนะนำว่าต้องเป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้กาแฟเราติดรสเปรี้ยวค่ะ จากนั้นคนนะคะ เพื่อที่จะให้กาแฟแล้วก็ตัวครีมเทียมเขาละลายเข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย เติมนมข้นหวานนะคะ อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ขอบอกว่าให้กวาดตัวของนมข้นหวานลงให้หมดนะคะ เสียดายของค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ อันนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใช้ความละเอียดในการคนนิดนึง จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ จากนั้นเติมน้ำแข็งเต็มแก้วรอไว้เลยค่ะ ก่อนจะเทก็คนๆอีกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันตัวนมข้นหวานที่เขาไปนอนกองอยู่ตรงก้นแก้วนะคะ จากนั้นเราก็ราดกาแฟลงไปในแก้วได้เลยค่ะเสร็จแล้ว กาแฟเนสกาแฟเรดคัพแก้วนี้นะคะ ถือเป็นเมนูกาแฟเย็นที่มีรสชาติเข้มลงตัวนะคะ เนื่องจากว่าตัวเรดคัพเองเขาจะมีความเข้ม แล้วก็มีความมันในส่วนของครีมเทียมนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ลองไปทำทานนะคะ ต้นทุนไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลย แถมยังรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวที่สุดเลยค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ